สวัสดีครับเพื่อนๆช่างแตกจักรพงษ์เจ้าเก่าเจ้าประจำนะครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ มีคนถามผมมาเยอะเลยนะครับ กับงานด้ายขาดด้ายงอกนะครับ ซึ่งนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาลงรายละเอียดเกี่ยวกับชุดปรับด้ายก็คือชุดนี้นะครับ ชุดปรับด้ายบนนะครับ จากเย็บอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับเขาจะมี ทุกตัวนะครับ ไม่มีจักรตัวไหนที่ไม่มีชุดปรับด้ายบนแม้กระทั่งจักรหัวดำจักรเล็กก็ยังมีชุดปรับด้ายนะครับ ชุดปรับด้ายตัวนี้นะครับเขามีหน้าที่อะไรวันนี้เพื่อนๆจะได้มารู้นะครับ ว่าเขามีหน้าที่อะไรทำงานแบบไหนยังไงนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก่อนที่เราจะมารู้ว่าชุดปรับด้ายตัวนี้มันมีหน้าที่อะไร อันดับแรกเลยเราต้องมาดูส่วนประกอบของเขาก่อนนะครับ ชุดปรับด้ายชุดหนึ่งที่มันฝังอยู่ในตัวจักรเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้คือทั้งชุดนะครับ ทั้งชุดของเขาเนี่ยอันนี้ผมมาให้ความรู้แบบ ลงรายละเอียดเลยนะครับ เห็นเพื่อนๆถามมาเยอะนะครับ ชุดปรับด้ายชุดหนึ่งเนี่ยนะครับเขาจะมีนะครับ1สลักนะครับ สลักตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวทำหน้าที่ในการอันนี้สลักเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงแต่จริงๆมันจะอยู่ข้างในจักรนะครับ สลักตัวนี้นะครับเขามีหน้าที่อะไรนะครับ เขามีหน้าที่ในการเวลาเราดันเข่าเนี่ยนะครับ ดันเข่าแล้วเราดึงด้ายตอนจบงานเนี่ยนะครับ เนี่ยครับเวลาเราดันปุ๊บเนี่ยเราดันเข่าปุ๊บเนี่ยชิงมันก็จะอ้าออก แล้วมันจะทำให้ตัวหนีบด้ายนี่อิสระ เวลาเราดึง ดันเข่าแล้วยกตีนผีขึ้นเนี่ยชิงตัวนี้มันจะอิสระ และจะทำให้เราดึงด้ายออกไปง่ายขึ้น แล้วก็ตัดด้ายออกจากงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ดันเข่าแล้วไอ้ตัวเนี่ยไม่ขยับเนี่ยไม่ขยับแล้วมันอิสระเนี่ยก็แสดงว่าตัวสลักอาจจะไม่มีหรือสลักเวลาเราดันเข่าเขาอาจจะปรับออกมานอกไอเนี้ยปรับออกมาข้างนอกเกินไป พอปรับออกมาข้างนอกเกินไปเนี่ยทำให้เวลาไอตัวแกนที่ว่ามันเป็นกระเดื่องที่มันจะมา กดสลักตัวนี้อีกทีหนึ่งเนี่ยเขากดไม่ถึงพอกดไม่ถึงเวลาเราดันเข่าแล้วเนี่ยชิงไม่อ้าเราก็จะดึงด้ายออกยากนะครับ อันนี้ก็คือหน้าที่ของอันแรกเลยก็คือสลักนะครับ ถ้าเพื่อนๆฟังคลิปผมให้จบดูคลิปผมให้จบเนี่ยเพื่อนๆจะรู้หลักการทำงานของตัวปรับด้ายแล้วเพื่อนๆจะไป adapt หรือไป ทำการในการปรับตั้งมันได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยที่เรารู้ว่ามันทำหน้าที่อะไรก่อน เราถึงจะต้อง ไปปรับมันถึงจะทำให้งานตรงนั้น ดีนะครับ แล้วก็ปรับ ตัวจักรปรับจักรได้ง่ายขึ้นนะครับมานะครับ อันนี้อันแรกสลักนะครับ อันที่สองนะครับ ผมได้เรียงจากการย้อนเลยนะครับ ก็คือเนี่ยนะครับไอ้ตัวเนี้ยที่ผมเอานิ้ววงอยู่เนี่ยนะครับ มันจะฝังอยู่ข้างในตัวจักรแหละเรามองไม่เห็นแต่อันนี้ผมถอดมาแล้ว ไอ้ที่ผมเอาใช้นิ้วเนี่ยก็คือเขาจะเป็นเสื้อแกนนะครับเขาเรียกนะครับ อันนี้จะเป็นเสื้อของแกนเพลาอีกทีหนึ่งนะครับ ของแกนตัวนี้นะครับ ซึ่งเสื้อตัวนี้จะทำหน้าที่ในการยึดติดกับตัวจักรนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะฝังเข้าไปในตัวจักรแล้วก็จะมีน็อตที่มันล็อกอยู่ข้างๆตรงนี้นะครับ เวลาเรามองอยู่ตรงข้างตรงตัวจักรเนี่ยที่นิ้วช่างชี้อาจจะมืดนะครับขอกราบขออภัย ชี้ตรงนี้นะมันจะมีน็อตทั้งตัวหนอนนะมันจะเป็นตัวหนอนทั้ง หกเหลี่ยมหรือว่าปากผ่าเป็นไขควงแบนขันออกนะครับเวลาเราขันตรงนี้ออกปุ๊บเนี่ยตัวนี้ก็จะดันออกมาได้นะครับแต่ถ้าขันแล้วดันออกมาไม่ได้นะครับมันจะมีเทคนิคในการขันเดี๋ยวช่างจะลง คลิปอีกทีหนึ่งนะครับประมาณนั้นนะครับก็นะครับอันนี้ก็คือเสื้อของตัวปรับด้ายนะครับส่วนอันนี้อันต่อมานะครับ อันต่อมาจะเป็นหนวดกุ้งนะครับหรือว่าสปริงนะครับ สปริงหนวดกุ้งนะครับตัวนี้จะทำหน้าที่ในการ ดึงด้ายขึ้นนะครับดึงด้ายขึ้นเวลาเขาม้วนรอบหนึ่งเขาจะดึงด้ายขึ้นเพื่อที่จะ ให้ด้ายที่เวลาดึงขึ้นมาข้างบนเนี่ยได้ดึงได้สะดวกขึ้น ในการครบรอบนะครับพอเขาดึงได้สะดวกขึ้นปุ๊บตัวนี้จะเป็นตัวเด้งด้ายดีดขึ้นนะครับมันจะทำให้มีผลต่อด้ายงอกในบางงานนะครับแต่บางงานจากบางตัวไม่ต้องใส่มันก็ไม่มีผลอะไรเพราะว่าจังหวะจักรมันดีนะครับแต่จังหวะตัวไหนที่จักรไม่ดีสปริงตึงเกินไปมันก็จะขาดสปริงหนวดกุ้งเนี่ยตึงเกินไปเนี่ยปรับตึงเกินไปมันก็จะขาดถ้าปรับอ่อนไปมันก็จะงอกนะครับประมาณนี้อันนี้คือหลักการทำงานมาทีนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับไอ้ตัวข้างนอกเลยนะครับตัวนี้นะครับก็คือนะครับตัวกด ปรับชิงนะครับเขาเรียกนะครับอันนี้ผมจะคลายออกเลยนะครับ อันนี้ก็คือตัวกดปรับชิงทำหน้าที่ในการหมุน เข้าไปหมุนขวาเข้าไปเนี่ยเขาจะไปดันสปริงเพื่อที่จะให้กดชิง2ตัวเนี้ยหนีบเข้าไปหากันได้แน่นขึ้นถ้าเราคลายออกเขาก็จะคลายชิงออกมานะครับประมาณนี้อันนี้คือหน้าที่ของเขานะครับ มาเลยต่อไปนะครับอันนี้คือสปริงนะครับสปริงจริงๆมันจะมีตัว แหวนกดอยู่ตรงนี้นะครับแต่มันหายไปไม่เป็นไรแหวนกดก็คือเป็นตัว สั่งงานสปริงอีกทีนึงนะครับไม่มีผลอะไรนะครับแค่มันเวลาเราใส่แล้วมันจะดังแก๊กแก๊กแก๊กนะครับทำให้เรารู้สึกว่ามันหนืดมือขึ้นอันนี้คือสปริงนะครับสปริงตัวนี้ทำหน้าที่ในการกดชิง2ตัวนี้นะครับให้มันแน่นขึ้นเวลาเราปรับให้ด้ายมันแน่นนะครับเวลาเราหมุน ไอตัวบังคับสปริงเข้าไปเนี่ยปุ๊บนะครับชิง2ตัวนี้ก็จะหนีบกันแน่นขึ้นนะครับยิ่งหนีบกันแน่นขึ้นจะทำให้ด้ายตึงขึ้นแล้วก็จะดึงด้ายล่างขึ้นมาได้เยอะขึ้นนะครับประมาณนั้นนะครับส่วนอันนี้ อันถัดไปนะครับอันนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว บังคับชิงแล้วก็เป็นตัวคุมในการที่ว่าสลักที่ผมบอกที่มันสอดเข้ามาข้างในนะครับสอดเข้ามาข้างในตรงเสื้อตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ มันจะมาโผล่ตรงนี้เพื่อที่จะให้มาดันนะครับดันตัวนี้ให้มันอิสระพอในนี้อิสระปุ๊บชิงมันก็จะอิสระนะครับประมาณนั้นอันนี้นะครับ แล้วก็ ฉิ่ง2ตัวนี้นะครับทำไมเขาเรียกฉิ่งหน้าตาเขาจะเหมือนฉิ่งฉากนั่นเองนะครับก็เลยเรียกฉิ่งเขาจะประกบกัน2ชิ้น โอเคนะครับพอเรารู้หลักการทำงานของเขาแล้วเนี่ยวิธีการหนวดกุ้งเนี่ยเวลาผมลงคลิปเนี่ยผมก็สอนวิธีใส่ไปแล้วเดี๋ยวผมจะลงคลิปอีกรอบนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวอันนี้มาให้ดูรู้หน้าที่ของตัวปรับด้ายก่อนนะครับ วิธีใส่ก็คือถ้ามันเป็นแบบนี้เราใส่หนวดกุ้งเข้าไปแล้วเราก็ใส่ นี้เข้าไปนะครับแล้วก็อันนี้ ตัวบังคับแล้วก็สปริงนะครับแล้วก็ตัวบังคับตัวสปริงอีกทีแล้วก็ใส่ตัวหมุนกลับนะครับประมาณนี้นะครับอ้าวนะครับแล้วทำไมเราถึงต้องมีตัวปรับด้ายตัวข้างบนตรงนี้ล่ะนะครับตัวปรับด้ายข้างบนตัวนี้มันจะทำหน้าที่ในการบังคับด้ายให้มันตึงหรือหย่อนนะครับถ้าเราหมุน ขวาเข้าไปแบบนี้คือหมุนขวาตามเข็มนาฬิกาเนี่ยนะครับเขายิ่งจะหนีบแน่นขึ้นนะครับพอหนีบแน่นขึ้นเนี่ยนะครับ เส้นด้ายที่เพื่อนๆเห็นเส้นนี้นะครับมันก็จะทำให้มันหนีบแน่นขึ้นพอหนีบแน่นขึ้นเนี่ยนะครับ ได้เวลาเนี่ย จริงๆแล้วถ้าเผื่อเพื่อนๆปรับด้ายหลวมเนี่ยยังไงมันด้ายหลวมมันก็คืองอกล่างถูกต้องไหมฮะคือถ้าเผื่อด้ายหลวมหรือว่าด้ายไม่เข้าฉิ่งเลยเนี่ยมันจะเป็นปมอยู่ข้างล่างนะครับแต่ถ้าเผื่อ มันงอกล่างเยอะเกินไปเราจะปรับให้มัน ไม่งอกล่างทำยังไงนะครับเราก็มามองที่ฉิ่งข้างบนก่อนอย่าเพิ่งไปมองตรงกะโหลกนะครับเราหมุนเข้าไปก่อนนะครับหมุนเหมือนช่างเนี่ยหมุน เมื่อกี้คลายออกใหม่นะครับอันนี้คือถ้าเผื่องอกล่างเนี่ยเราปรับหมุนเข้าไปทีละนิดเวลาปรับ ตัวกดเนี่ยนะครับ เราต้องปรับทีละนิดแล้วก็เย็บดูไม่ใช่ว่าหมุนไปทีละเยอะๆพอหมุนไปทีละเยอะแล้วเราจะจับจุดมันไม่ได้นะครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรเราหมุนไปทีละนิดแล้วลองเย็บดู ตอนแรกถ้าเผื่อเราเย็บปุ๊บมันเป็นจุดนะครับเดี๋ยวผมจะ กราบขออภัยนะครับ เดี๋ยวช่างจะลองเย็บให้ดูเนาะนะครับช่างจะลองคลายออกเยอะๆเลยก็คือทำให้ด้ายมันหลวมนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ ช่างคลายตรงนี้ออกแล้วนะให้มันด้ายมันหลวมเลยนะครับ แล้วช่างจะเย็บดู ครับ พอเย็บดูแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวช่างจะลองเย็บดูใหม่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยช่างเย็บแล้วมันทำให้ด้ายมันไม่ตึงเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเผื่อผมซูมกล้องเข้าไปเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นจุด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 ก็คือมันงอกล่างนะครับมันงอกล่างก็คือด้ายมันเขาเรียกอะไรด้ายมันไม่ตึงนั่นเองนะครับแล้วเราจะแก้ยังไงถ้ามันด้ายไม่ตึงนะครับอันดับแรกเราต้องมามองที่ปรับด้ายตรงนี้เราก็หมุนเข้าไปนะครับ ถ้ามันงอกเยอะเราหมุนเข้าไปเยอะๆก่อนที่เราจะหมุนเราต้องสังเกตดูตรงนี้ ต้องสังเกตดูเส้นด้ายเนี่ยนะครับส่วนมากมือใหม่เนี่ยด้ายมันจะไม่เข้าฉิงนะครับมันจะไม่เข้าไปหนีบมันจะอยู่รอบนอกเนี่ยอันนั้นคืองอกแบบเยอะเลยนะครับแต่ถ้าด้ายมันเข้ามาในฉิงแล้วมันยังเราดึงแล้วดูแล้วมันหลวมเนี่ยนะครับ เราก็หมุนเข้าไปนะครับ ตอนนี้คือช่างคลายออกเยอะช่างจะหมุนเข้าไปก่อนให้มัน เนี่ยให้มันเต็มตรงรูสปริงก่อนนะครับเสร็จแล้วช่างจะเย็บดูนะครับ ปึ๊บครับ แล้วทีนี้เขาจะรัดด้ายได้แน่นขึ้นพอรัดด้ายได้แน่นขึ้นเนี่ยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ด้ายข้างล่างเนี่ยเขาจะถูกดึงขึ้นมาอยู่ตรงกลางของตัวเนื้อผ้านะครับมันก็จะทำให้มัน balance กันเวลามันขบด้ายกันมันจะเป็นแบบนี้นะครับประมาณนี้ก็คือตรงนี้จะเป็นตัวปรับตึงหย่อนของเส้นด้ายแล้วก็ปรับการ งอกบนงอกล่างของเส้นด้ายได้ด้วยนะครับเพราะว่าเวลางอกล่างเนี่ยเราต้องหมุนเข้า นะครับเวลามันเป็นจุดๆอยู่ข้างบนเนี่ยก็คือมันตึงเกินเราต้องคลายออกก็คือถ้าเผื่อมันเป็นจุดๆอยู่ข้างบนก็คือเราเย็บงานชิ้นเดียวนะครับมันตึงนะครับเราต้องคลายออกเราต้องมีความรู้สึกอยู่แล้วว่า ด้ายมันตึงไปนะเราต้องคลายออกอะไรประมาณนี้พอด้ายมันตึงมันจะดึงด้ายขึ้นมาเป็นจุดๆอยู่ข้างบนแน่นอนนะครับประมาณนั้นนะครับแต่ส่วนมากเพื่อนๆจะมีปัญหาเรื่องด้ายงอกล่างนะครับด้ายงอกล่างเราก็ต้องปรับตัวนี้หมุนเข้าไปแต่ถ้าเผื่อเราปรับหมุนเข้าไปสุดแล้วมันยังงอกอีกเราต้องปรับกระโหลกขึ้นมาช่วยก็คือคลายตรงตุ่มกระโหลกที่ผมเคยสอนนะครับให้ดึงด้ายให้มันหลวมนิดนึงอย่าให้มันตึงเกินนะครับมันจะได้ดึงด้ายขึ้นมาข้างบนได้ง่ายขึ้นเนาะนะครับประมาณนั้นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับตรงนี้สำคัญก็จะมีหนวดกุ้งนะครับ10 นาทีแล้วนะครับหนวดกุ้งเนี่ยมีหน้าที่ในการดีดเส้นด้ายนะครับตรงนี้นะครับถ้ามันตึงเกินนะครับตึงเกินมันจะทำให้ด้ายขาดด้วยนะครับวิธีทำให้มันไม่ตึงเกินก็คือเราขันน็อตอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็หมุนตรงนี้ ถ้าหมุนลงมันก็จะทำให้สปริงมันอ่อนถ้าหมุนขึ้นก็คือจะทำให้สปริงมันเด้งแรงขึ้นนะครับตามแรงของสปริงที่เราปรับไว้นะครับประมาณนั้นนะครับเวลาเราย้ำ เนี่ยเวลาเราย้ำเนี่ยครับถ้ามันขาดก็คือว่าด้ายมันตึงเกินเนี่ยสปริงมันตึงเกินหนวดกุ้งมันตึงเกินเนี่ยเราก็คลายจุดเนี้ยที่ผมชี้เนี่ยครับแล้วก็หมุนให้สปริงมันตกต่ำลงมาก็คือหมุนมาทั้งชุดเลยนะครับหมุนแกนเนี้ยลงมาทั้งชุดสปริงตัวนี้ก็จะตกลงมาพอตกลงมาแล้วการดีดด้ายของเขามันก็จะอ่อนขึ้นนะครับมันก็จะทำให้ด้ายไม่ขาดนะครับเวลาเราย้ำนะครับ เนี่ยย้ำประมาณนี้นะครับเวลาเราย้ำพวกปะกางเกงอย่างเงี้ยครับมันก็จะไม่ขาดนะครับถ้ามันตึงเกินมันอาจจะขาดเพราะว่าเนื่องด้วยโรตารี่ที่มันอาจจะเก่าไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนั้นนะครับโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็มีคลิปดีๆคลิปยาวเลยนะครับก็ถ้าเผื่อเพื่อนๆคนไหน เข้ามาเยี่ยมชมจนจบคลิปก็คงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ